ถ้าพูดจริงๆบ้านหลังนี้มันก็ไม่ได้สวยอะไรมากหรอกครับ มันก็แค่มีต้นไม้เยอะปกคลุมทั่วบ้าน มันก็แค่ร่มรื่นกว่าบ้านทั่วๆไปเท่านั้นเอง มองจากหน้าบ้านก็มีแต่ต้นไม้ แถมตอนถ่ายฝนก็กำลังจะตกอีก โคตรเศร้า งั้นหลบฝนมาดูในบ้านก่อนละกัน คือในบ้านมันก็เป็นบ้านไม้ธรรมดาเท่านั้นแหละ มันก็ไม่ได้มีอะไรมาก เป็นไม้สัก บ้านหลังเนี้ยเจ้าของก็ทำงานกรุงเทพ ก็เลยไม่ได้มีเวลามาพักผ่อนเลยตัดสินใจขายดีกว่า แทนที่จะปล่อยให้มันทรุดโทรมเฉยๆ บ้านมันก็ไม่มีคนอยู่อ่ะ มันก็อาจจะรกนิดนึงตอนมาดูนะ อันนี้ก็ต้องปรับปรุงหน่อย ส่วนด้านหลังบ้านวิวก็ไม่ได้พิเศษอะไรมาก ก็แค่วิวภูเขา คล้ายๆโฮมสเตย์ นึกถึงอารมณ์เหมือนเชียงใหม่นั่นแหละ แต่แค่เอาวิวเชียงใหม่มาไว้อยู่หลังบ้านหลังนี้เท่านั้นแหละ บรรยากาศตอนช่วงฝนพรำก็ประมาณนี้แหละ มีบ้านเพื่อนบ้านเขาไปปลูกใกล้ๆเขากัน เขาอยากได้อารมณ์นั้น เราก็สามารถทำได้นะ ถนนหน้าแปลงมันก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่หรอก แค่เอารถ ยี่สิบสอง ล้อมาวิ่งได้สบายแค่นั้น และเนี่ยก็เป็นหน้าแปลง ทางเข้าก็เต็มไปด้วยต้นไม้อย่างที่บอกไว้ตอนแรกอะแหละ เยอะจริง จะร่มรื่นไปไหน บรรยากาศที่นี่มันก็แค่ไม่มีฝุ่น ไม่มีควัน ให้เราสูดก็แค่นั้น มันก็อาจจะโล่งๆปอดหน่อย ขนจมูกก็อาจจะไม่ได้ทำงานนะ เพราะที่นี่ตลอดการเดินทางมามีแต่ไร่ มีแต่สวน มีแต่บ้าน ไม่ได้ติดกันเท่าไหร่นะ แต่มันก็ไม่ได้ถึงขนาดที่เราอยู่บนดอยนะ เพราะตลอดการเดินทางก็เป็นถนนลาดยางทั้งหมดนั่นแหละ แต่จากกรุงเทพมันก็ไกลหน่อย ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ โล แต่ก็ต้องแลกกับอากาศและธรรมชาติแบบนี้แหละ ชุมชนที่นี่เขาก็อยู่กันแบบเรียบง่ายนะ ค้าขาย ทำไร่ทำสวน เข้าวัดทำบุญ บ้านสวนหลังนี้ สิบสอง ไร่กว่า อยู่ในชุมชนนิคมเกษียวนะ ใกล้ๆกับอบต.ประมาณ ห้า กิโลเมตร ถ้าใครรู้จักนะ ก็อยู่ใกล้ๆกับเขื่อนเกษียวนั่นแหละ ห่างจากแปลงที่ดินเนี่ย สิบ กิโล เออ ลืมบอก หลังแปลงเขาปลูกไม้เศรษฐกิจไว้ด้วยนะ ที่เห็นเนี่ยเป็นไม้สักอายุประมาณ สิบ กว่าปี ปลูกไว้ประมาณสัก สองร้อยถึงสามร้อย ต้น พวกมะฮอกกานี ประดู่ พยุงก็มีเพียบเลย ด้านหลังอะ แปลงนี้อยู่ที่ตำบลห้วยขมิ้น อำเภอด่านช้าง จังหวัดสุพรรณ สิบสอง ไร่ สาม งาน ห้าสิบแปด ตารางวา เขาขายยกแปลงอยู่ที่ เจ็ดล้านห้า บรรยากาศก็อย่างที่ได้พรรณนาไปนั่นแหละ สนใจนะ ก็ลองชมคลิปเต็มได้ คลิปนี้มันไม่ได้มีอะไรมาก ก็แค่มาบ่นให้ฟังเฉยๆ คลิปเต็มเนี่ยมันอยู่ใน YouTube ที่แปะไว้ให้เนี่ยประมาณนี้เลย ลองไปไล่รับชมได้ ยี่สิบ กว่านาที พาชมละเอียดยิบเลยตั้งแต่ทางเข้าบ้าน ตัวบ้าน หลังบ้าน ทั้งบนดิน ทั้งบนฟ้า เหลือแต่บนอวกาศอะแหละ ที่ยังไม่ได้พาไป ถ้าใครชอบบ้านและที่ดินสวยๆแบบนี้ เรามีให้อีกเยอะ ขออย่างเดียวเลย กดติดตามไปให้หน่อย เอาตามที่สะดวกเลย Facebook YouTube TikTok มีหมดเลย สองแปดเก้า Lady Channel ที่ดินครบวงจร ไปละ